สวัสดีครับนักเรียนทุกคนก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะครับคุณครูขอแนะนำตัวนะครับ คุณครูชื่อคุณครูจารียุทธยาพันนุมานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะครับ ในหัวข้อเรื่อง At home นักเรียนออกเสียงพร้อมกันครับ At home At home At แปลว่าที่ home แปลว่าบ้านนะครับ At home แปลว่าที่บ้านนะครับ เรามาดูนะครับว่านักเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ นักเรียนทำกิจกรรมอะไรบ้าง และมีอะไรบ้างที่ต้องทำนะครับในบ้านนะครับ โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วฟังเลย
Smile two, Unit two, At Home.
Students' Book, Lesson one. Exercise one. Listen and point.
Bathroom, bedroom, kitchen, dining room, living room.
โอเค นักเรียนฟังทันไหมครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฟังอีกทีนะครับ และนักเรียนชี้ตามไปด้วยนะครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเริ่มกันเลย
Smile two, Unit two, At Home.
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise one. Listen and point.
Bathroom, bedroom, kitchen, dining room, living room.
โอเคนะครับ นักเรียนฟังไม่ทันไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับคำศัพท์แต่ละคำแต่ละห้องในบ้านนะครับ โอเค พร้อมหรือยัง อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะครับ listen point and say นะครับ ให้นักเรียนฟังแล้วก็ชี้ตามแล้วก็พูดไปพร้อมกันนะครับ โอเค พร้อมหรือยังอ่าห้องแรกครับ นักเรียนทุกคนอ่านตาม dining room dining room ห้องที่สองครับ living room living room bathroom kitchen kitchen bedroom bedroom นะนักเรียนอ่านตามครับ ห้องแรก dining room living room bathroom kitchen bedroom ไปนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ มาฟังนะครับ แล้วก็อ่านตามพร้อมในสไลด์นะครับ พร้อมหรือยัง โอเค เริ่มครับ
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise two. Listen, point and say.
พร้อมยังครับ
Dining room.
Dining room,
Living room.
living room,
Bathroom.
bathroom,
Kitchen.
kitchen,
Bedroom.
bedroom โอเค เดี๋ยวให้ฟังอีกรอบนะครับ พร้อมหรือยังครับนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนออกเสียงพร้อมกันกับสไลด์นะครับ พร้อมหรือยัง one two three go.
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise two. Listen, point and say.
Dining room.
Dining room,
Living room.
living room,
Bathroom.
bathroom,
Kitchen.
kitchen,
Bedroom.
bedroom. โอเคนะครับอ่า dining room นะครับ นักเรียนก็คงรู้นะครับ dining room นะครับ นักเรียนหลายคนรู้แล้วว่าคือคืออะไรครับ มีโต๊ะ มีอาหาร dining room คือห้องอะไรครับนักเรียน อ่า dining room นะครับ ก็คือห้องทาน ห้องอะไรครับ ห้องทานข้าวนั่นเอง dining room คือห้องทานข้าวนะครับ ก็คืออ่าเป็นห้องที่ทุกคนนะครับในตอนเย็นนะครับ ก็จะมารับประทานอาหารร่วมกันนะครับ เป็นห้อง dining room อาจจะทานข้าวเช้า ข้าวเที่ยง หรือข้าวเย็นก็ได้นะครับ เรียกว่า dining room อ่าห้องต่อไปครับ living room living room นะครับ นักเรียนเดาออกไหมครับ บอกคุณครูได้ไหมครับว่า living room คืออะไร living room นะครับ living room ก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกก็ได้นะครับ นักเรียนก็จะไว้นั่งดูทีวีนะครับ นั่งคุยกัน นั่งเล่นเกม บอร์ดเกมอะไรก็ได้นะครับ เรียกว่า living room หรือห้องรับแขกนั่นเอง ต่อไป bathroom bathroom นะครับ อ่านักเรียนคงจะเดาได้นะครับอ๋อมีอ่างอาบน้ำ มีผ้าเช็ดตัว มีอ่างล้างหน้านะครับ เก่งมากครับนักเรียน ห้องนี้คือห้องอะไรครับ ห้องน้ำนะครับ bathroom นะครับ ห้องน้ำก็คือเป็นห้องที่นักเรียนใช้อาบน้ำก่อนมาโรงเรียนนะครับ หรือว่าเข้าไปถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ bathroom อ่ะ ต่อไปครับนักเรียน kitchen kitchen นะ kitchen kitchen อ่า kitchen คือห้องอะไรครับนักเรียน ตอบคุณครูได้ไหมอ่า kitchen ก็คือห้องครัวนั่นเองนะครับ ก็จะมีเตา มีเตาอบ มีกระทะนะครับ มีตู้เย็นนะครับ kitchen ใช้ทำอะไรครับนักเรียน ห้องครัว อ่า ก็บอกอยู่แล้วห้องครัวก็คือใช้ทำอาหารนะครับ นักเรียนก็จะเห็นคุณแม่คุณพ่อหรือพี่นะครับ บางครั้งนักเรียนอาจจะทำครัวเองนะครับ kitchen นะครับ แต่นักเรียนทุกคนก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่า kitchen นะครับ มันจะมีของมีคมนะครับ อาจจะมีความร้อนจากไฟจากเตา เพราะฉะนั้นนักเรียนระวังนะครับ ต่อไป bedroom Bedroom นะครับ bedroom ก็คืออะไรครับ ห้องอะไรครับอ่าห้องนอนนั่นเองนะครับ นักเรียนใช้นอนหลังจากที่นักเรียนกลับไปบ้านทานอาหารอาบน้ำกินข้าวดูทีวีห้อง living room นะครับ bedroom ก็คือเป็นห้องนอนนั่นเอง เป็นห้องที่นักเรียนพักผ่อนนั่นเอง bedroom อ่าก่อนที่จะไปสไลด์ต่อไป เดี๋ยวให้นักเรียนทบทวนนะครับคำศัพท์อีกรอบหนึ่งให้นักเรียนออกเสียงดังๆพร้อมกันนะครับ พร้อมหรือยัง
Students' Book, Unit two, Lesson one. Listen, point, and say.
Dining room, living room, bathroom, kitchen, bedroom.
อ่าเก่งมากนะครับอ่าดูต่อไป ต่อไปนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฟังแล้วใส่หมายเลขลงไปในนะครับช่องสี่เหลี่ยม ให้นักเรียนฟังนะครับ และนักเรียนก็ช่วยคนช่วยกันกับคุณครูนะครับว่าห้องไหนอยู่หมายเลขอะไรนะครับ A B C D หรือ E ให้นักเรียนนะครับใส่หมายเลขลงไปช่วยกันทำด้วยกันกับครูในสไลด์นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังสัก สองสาม รอบนะครับ จนกว่านักเรียนจะทำได้นะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับ ให้นักเรียนเตรียมดินสอเตรียมปากกาได้เลยนะครับนักเรียนทำลงไปในกระดาษได้เลยไม่เป็นไรนะครับพร้อมหรือยังเดี๋ยวจะให้นักเรียนฟังนะครับ ฟังและนักเรียนก็เติมหมายเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ
Numbers.
Number one, a living room. Number two, a dining room. Number three, a bedroom. Number four, a kitchen. Number five, a bathroom.
อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังอีกรอบนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้านักเรียนทำไม่ได้เดี๋ยวฟังอีกรอบ เดี๋ยวคุณจะให้ฟังอีกสักสองสามรอบนะครับ พร้อมหรือยังครับอ่าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
Exercise three. Listen and write the numbers.
Number one, a living room. Number two, a dining room. Number three, a bedroom. Number four, a kitchen. Number five, a bathroom.
โอเคนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนฟังอีกรอบ เดี๋ยวคุณครูจะทวนให้นะครับ ว่าข้อหนึ่งคืออะไร แล้วครูจะ stop วิดีโอนะครับ พร้อมหรือยัง
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise three. Listen and write the numbers.
Number one, a living room.
Number one, a living room นักเรียนใส่ลงไปเลยนะครับ ต่อไป
Number two, a dining room.
Number two, a dining room.
Number three, a bedroom.
Number three, a bedroom.
Number four, a kitchen.
Number four, a kitchen.
Number five, a bathroom.
Number five, a bathroom. อ่านักเรียนได้ไหมครับ พร้อมที่คุณครูจะเฉลยแล้วนะครับ โอเค ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยพร้อมกันอ่ามาดูเฉลยเลยนะครับ เก่งมาก เก่งมากครับนักเรียนทุกคนอ่าถูกหมดทุกคนใช่ไหมครับ โอเคอ่ามาดูสไลด์ตัวต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนนะครับคำศัพท์ลงไปในช่องว่างนะครับ ว่าห้องนะครับภาพที่นักเรียนเห็นคืออะไรระหว่าง A B C D E นะครับให้นักเรียนนะครับเขียนลงไปนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนเวลาประมาณสัก หนึ่งนาทีแล้วกันนะครับคุณครูให้นักเรียน stop วิดีโอไว้นะครับ และนักเรียนก็ลองทำดูนะครับ ว่านักเรียนทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะครับอ่า ตัวแรกนะครับ bedroom bathroom living room kitchen dining room นะครับ ให้นักเรียนเอาคำศัพท์ลงมาเติมใต้ภาพนะครับในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค นักเรียน stop วิดีโอไว้นะครับ และนักเรียนก็ลองทำดู โอเค โอเค นักเรียนทุกคนทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะครับ โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะครับ โอเค เก่งมากครับนักเรียนทุกคน ภาพ A นะครับ คือภาพอะไรครับ dining room ภาพ B living room ภาพ C bathroom ภาพ D kitchen ภาพ E bedroom เก่งมากครับนักเรียนทุกคนนะครับมาดูสไลด์ต่อไปนะครับ ask and answer นะครับ ตอบถามนะครับ โดยนะครับถามว่า เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างคำถามนะครับ โดยใช้ where นะครับ W H E R E where where แปลว่าที่ไหนนะครับ ถ้านักเรียนอยากจะถามว่าคนนั้นคนนี้อยู่ที่ไหน หรืออันนั้นอันนี้อยู่ที่ไหน นักเรียนใช้ where นะครับ where ที่ไหนนะครับ ยกตัวอย่าง where's mom mom นักเรียนก็เรียนมาแล้วในบทที่แล้วนะครับ mom แปลว่าอะไรครับ แม่ where is นะครับ where is ย่อมาจากนะครับ apostrophe s ตัวนี้ย่อมาจาก is นั่นเอง where's mom หรือ where is mom คุณแม่อยู่ที่ไหน She is in the kitchen. She is in the kitchen. She is นะครับ หรือ she's ย่อมาจาก she is นั่นเอง หล่อนอยู่ที่ห้องไหนครับ kitchen ห้องครัวเก่งมากครับ Where's mom? She's in the kitchen. ถ้านักเรียนเปลี่ยนจาก mom เป็น dad นักเรียนก็ Where's dad?
He is in the living room หรือ he's in the living room นักเรียนก็สามารถใช้นะครับ she หรือ he นะครับ นักเรียนเรียนมาแล้ว she's หรือ he นะครับ she ก็คือหล่อนผู้หญิง he ก็เขาผู้ชายนะครับ ถ้าถามพ่ออย่างเช่นยกตัวอย่าง Where's dad? He's in the living room นะครับ หรือ Where's mom? คุณแม่อยู่ที่ไหน She's in the kitchen นะครับ คุณแม่อยู่ที่ห้องครัวกำลังทำกับข้าวอยู่นะครับ อาจจะทำกับข้าวอยู่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนนะครับ member หรือคนนะครับสมาชิกที่อยู่ในบ้านเรามีใครบ้างนะครับ Look, this is my family นะครับมาดูกันนะครับว่าครอบครัวของฉันมีใครบ้างนะครับ ที่บ้านนะครับ บางคนอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณยายนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ หรือว่าคุณป้า คุณน้าคุณอานะครับ เราก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะครับ ที่บ้าน Look, this my family อ่ะแรก dad mom grandpa grandma uncle aunt brother sister อ่าเดี๋ยวคุณครูให้อ่านให้ฟังอีกรอบนะครับ Dad mom grandpa grandma uncle brother sister aunt นะครับ โอเค dad dad คือใครครับ dad ก็คือคุณพ่อนั่นเองนะครับ daddy นั่นเอง หรือ father นั่นเองนะนักเรียนคงจะรู้มาแล้วนะครับ dad เป็นคำย่อสั้นๆ เรียกง่ายๆนะครับ ต่อไป mom mom mommy หรือ mother นั่นก็คืออะไรครับคุณแม่นั่นเอง ต่อไป grandpa grandpa นะครับ คุณตา คุณปู่หรือคุณตาก็ได้นะครับ เป็นผู้ชายนะครับ ต่อไป grandma นะครับ grandma ก็คุณย่าหรือคุณยาย uncle uncle ก็คือลุงนั่นเองนะครับ ลุงของเรา brother พี่ชายหรือน้องชาย sister พี่สาวหรือน้องสาว aunt นะครับ คุณป้า นะครับ คุณป้านั่นเอง อ่ะ me คือตัวฉัน ตัวฉันก็คือตัวตัวเรานั่นเองนะครับ นักเรียนเอง อ่ะ ทีนี้คุณครูจะให้ฟังและนักเรียนนะครับ ฝึกพูดตามด้วยนะครับ
Listen and point.
Look, this is my family. Grandpa, Grandma, Dad, Mom, Uncle, Brother, Sister, Aunt.
นักเรียนฟังทันไหมครับ ถ้าฟังไม่ทัน อ่า เดี๋ยวคุณครูให้ฟังอีกรอบ พร้อมหรือยัง โอเค
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Look, this is my family. Grandpa, Grandma, Dad, Mom, Uncle, Brother, Sister, Aunt.
โอเค เก่งมากนะครับ นักเรียนอย่าลืมฝึกพูดนะครับ ต่อไป Listen, point and say นะครับ ให้นักเรียนฟังชี้และก็พูดตาม This is my grandpa. This is my grandpa. นี่คือคุณตาของฉันนะครับ คุณตาของฉัน This is my grandpa. This is my grandpa นะครับ โอเคเรียนพูดตามนะครับ
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise two. Listen, point and say.
This is my grandpa. This is my grandma. This is my dad. This is my mom. This is my uncle. This is my brother. This is my sister. This is my aunt.
โอเค สำหรับวันนี้นะครับ งานที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนกลับไปทำก็คือให้นักเรียนนะครับวาดภาพนะครับ ครอบครัวของฉันนะครับ มีใครบ้างนะครับ ให้นักเรียนวาดรูปสวยๆ และระบายสีให้สวยงามนะครับ และส่งคุณครูนะครับ Draw a picture of your family and write นะครับ ให้ใส่ชื่อลงไปด้วยว่าเป็นใครนะครับ มีใครบ้างนะครับ ในในในบ้านของเรา ในครอบครัวของเรา ให้นักเรียนนะครับ วาดภาพให้สวยงามนะครับ แล้วก็ใส่คำศัพท์ลงไปด้วยนะครับ มีใครบ้างในบ้านของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียน แล้วพบกันใหม่นะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย